ที่ติดท้องมา
เสด็จพ่อ
พระองค์ท่านพี่ค่ะ ถ้าในเมื่อพระองค์ท่านไม่ใช่สายเลือดโดยแท้ จะรออะไรเลยพี่ค่ะ กบฏชิงบัลลังก์เลย
ไอ้อะไร ไอ้บ่าวช่างยุ ถ้ามึงคิดจะโค่นบัลลังก์ มึงก็ข้ามศพกูก่อนครับ
ระวังตัวไหมล่ะ
จะหนีไปไหนเสด็จพ่อ
ตามไปพี่ค่ะ อย่าปล่อยให้หนีไปนะ
ไม่นึกเลย ว่าองค์ราชบุตรอัญเชิญนั้นจะเป็นหญิง แต่ความลับในครั้งนี้ ข้าพเจ้านั้นจะขอปกปิดเอาไว้ จนวันตาย
หลวงชาติหลวงชาติช่วยเราด้วยเราถูกทำร้ายหลวงชาติ
พระองค์ท่านนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยฟาบาท
พระองค์ ต้องซ้อมนะเพคะไม่ซ้อมไม่ได้นะ
เนี่ยถ้าพิชิตเป็นเจ้านะป่านนี้ฉันก็ไม่มาซ้อมแบบนี้หรอก
ไม่ได้พิชิตเป็นไม่ได้ต้องราชบุตรคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นได้นะเพคะซ้อมฝีไม้ลายมือให้เก่งกล้าจะได้ไปสู้กับศัตรูได้ยังไงล่ะเพคะมา
เต็มที่นะ
โอ้ยบนสิเรื่องอะไรอยู่ล่างล่ะโอ้ไม่เอาอุ้ยหม่อมฉันต้องชนะพระองค์ไม่เอาว้าย
ไม่ยอมเหรอ ฮะ
โอ้ยทำไมตอบแรงอย่างนี้ล่ะโอ้ยเบาๆหน่อยได้ไหมคะเจ็บนะเนี่ย
ขอโทษนะ ก็มันเต็มที่อ่ะก็พี่บอกให้ซ้อมเต็มที่
ไม่ต้องแรงมากไม่ต้องเต็มที่ซ้อมต้องเบาๆไม่เข้ามา เบาๆนะไหมคะ อยู่โอ้ยได้ไงล่ะหม่อมฉันต้องอยู่บน หม่อมฉันไม่อยู่ละไม่เอาอยู่บน
ไม่ยอมหรอก
โอ้ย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 โอ
มา
อัญเชิญ
้ย
อัญเชิญอยู่ที่ไหนลูกช่วยพ่อด้วยพ่อถูกทำร้ายลูก
เสด็จพ่อ
พ่อ มากันไหมคะอุ้ย
ไอ้สิงห์พิชิต ลูกชั่ว คิดจะทำร้ายพ่อ
เสด็จพ่อ
ก็เอาสิ
ก้าวกระหม่อมพูดดีๆเสด็จพ่อไม่ยอมก็ต้องให้ก้าวกระหม่อมลงมือหน่อยแล้ว
ถ้ามึงคิดอยากได้บัลลังก์ มึงก็ฆ่ากูให้ตายก่อน ไอ้สิงห์พิชิต มึงจะอยู่เลยมึงตาย
พ่อ
อ๋อ
ไปไหมคะ
พระองค์
ช่วยด้วย
ท่าน
สุชาติ ใครได้ช่วยกันที
ฝ่าบาทฝ่าบาท
ช่วยกันด้วย
ฝ่าบาทหม่อมฉันจะช่วยไหมคะหม่อมฉันจะช่วยพระองค์ท่าน
สุชาติ โอ้ย
อย่าพี่ว่า
เรื่องอะไรกันเนี่ย
แข็งพระทัยไว้พระองค์
เสด็จพ่อ
พระองค์ท่าน
รอง
เสด็จพ่อ
พระองค์
ฟาบาท
พระองค์
เสด็จพ่อ
พระองค์
เสด็จพ่อ
พระองค์
ฟาบาท
เสด็จพ่อมาทำร้ายเสด็จพ่อไหมคะ
โอ้
ไม่น่าเลย
พระองค์ท่านเสียใจ นี่มันอะไรเนี่ย
โอ้ พ่อร่มบุญปลูกของลูกแก
พ่
้
อ
ว เสด็จพ่อ ต้องไม่เป็นอะไรนะพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะเสด็จมาคุยเก้าหม่อมที่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พระองค์ท่าน
จากลูกไปแล้วหรืออย่างไร
พระบาท
เอ่ยพากล้ำกลืน เสด็จพ่อไม่รู้สิ
พ่อไปรับ หลับไม่ตื่น เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
เดินมาคุยเก้าหม่อมที่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ขอร้องสิพระเจ้าค่ะ
สุดแสนสะอื้นอาลัย ในดวงฤทัยลูกโศกสัน
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ ไปทำร้ายเสด็จพ่อมาเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
อย่าเป็นอะไรเลยนะเพคะ
เสด็จมาคุยเก้าหม่อมที่พระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อ
บัดเดี๋ยวนี้ องค์พระบิดา ส่งสิ้นสวรรคตลงไป เป็นคำสั่งของเราราชบุตรอัญเชิญ
พะยะค่ะ
นำเสาลงครึ่งเสา แล้วนำพระศพของพระบิดาท่าน ขึ้นสู่หอพระธรรมสังเวชเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ
เพคะ เสด็จพ่อ เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ที่เกิดขึ้น ใครอยู่ในเหตุการณ์
คอยเชื่อฝ่าบาท ก็เราหม่อมฉันได้ยินเสียงของพระองค์ท่าน ก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไร จึงวิ่งตามเสียงมา จนในที่สุดมาณสถานที่นี้ ภาพที่เห็น พระองค์ท่านนั้นโดนทำร้าย กระหม่อมฉันเข้าช่วยเหลือพระองค์ท่าน จนพระองค์ราชบุตรอัญเชิญ มาณสถานที่นี้ พร้อมกับทุกๆคนพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงเหรอหลวงชา
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่านเพคะ สิ่งที่หลวงชาติพูด พระองค์ท่านคิดหรือว่าเป็นความจริง ความจริงอยู่ที่เก้ากระหม่อมชั้น เก้ากระหม่อมชั้น เป็นเวรยามภายใน ได้ยินเสียง ของไอ้หลวงชาญ คุยกับพระองค์ท่าน ก่อนที่จะสิ้นสวรรคต กระหม่อมชั้นก็ไม่เอะใจอะไร ก็คิดว่าคุยกันปกติ แต่พอเกิดเหตุการณ์เข้า ภาพที่เห็น ก็คือไอ้หลวงชาติ ชักดาบออกจากทรวงอก
ท่านพูดอะไรเนี่ย
คนที่ทำแบบนี้ ก็กระหม่อมฉันเห็นว่าเป็นคนร้ายแล้วคนร้ายคนนั้นมีอาวุธก็คือมึงไอ้หลวงชาติ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพี่มันเป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
หยุดพูด หยุดพูดใส่ร้ายเราได้นะถอนคำพูด
กูไม่ถอนหลักฐานอยู่
เป็น
กู
ที่มึง
ความจริงพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ไหวหยุดให้ถอนคำพูดไม่ถอนหรอก
มึงเป็นคนรถของ
ใส่เลือดฉันเลย
โถ่ไอ้บัดซบ หยุดเดี๋ยวนี้เลย
องค์ราชบุตร
ชี้หน้าว่าตวาด
ขอพระทานอภัยโทษ
เอ ยว่าตวาด
ที่ทำร้ายคนอื่น ต่อพระพักตร์พระองค์
บังอาจทำ ดูหรือดู ใจมึงดำเอย กล้าทำลง
ไอ้ฆาตกร
พระองค์ทรงเข้าใจผิด
มึงฆ่าพระองค์ท่าน
ผู้ร้ายบาดแข็ง
ผมจะไม่ได้ท
ทำก็ยอมรับมา
มึงยอมรับมาซะดีๆ
เสียแรงจริงๆหลวงชาติ
ของเดชะทรงโปรดเอ่ยทรงโปรด ปราณี ฟังกล่าวฟังกล่าวบ่งชี้เอ่ยมิได้ ทำ
ทหาร จับเป็นไม่ได้ จับตายให้ลงชาติ
พะยะค่ะ
หยุด
ต้นคู่
ชั่วชีวิตข้าราชการของข้าหลวงชาติ
ตายแล้ว
ทำแต่สิ่งดีงามมาตลอด
กูไม่เชื่อ วันนี้มึงทำสิ่งเลวร้ายมึงปลงพวกท่าน
ณเวลานี้ ถ้าหากว่าผิดข้าจะยอมก้มหัวให้จับแต่กูไม่มีความผิดไม่ว่าใครหน้าไหนจะมาจับตัวกู มึงฆ่ากูให้ตายแล้วจะได้ร่างที่ไร้วิญญาณไป
มา ทหารรอมันเอาไว้
ตามมันไป
เป็นคำสั่งของพระองค์ท่าน ให้เราเนี่ยบัญชา
บัญชา ช่วยพ่อด้วย
พ่อ
บัญชา
ไอ้หลวงชาติ
พ่อ พ่อหลวงชาติ
อย่า
บัสบ พ่อพ่อ นี่มันเรื่องอะไรพ่อ
บัญชา ช่วยพ่อด้วย
พ่อ
พ่อโดนทำร้ายมาเขาหาว่าพ่อเป็นกบฏ
พ่อพ่อหนีไปก่อนพ่อเดี๋ยวทางนี้ทางนี้จัดการเองพ่อหนีไป
พ่อไปก่อนนะลูกนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
ไอ้ประชา มึงมาขวางหน้ากูทำไมพ่อมึงคือกบฏ
ไม่จริง พ่อเราไม่ใช่กบฏ
ถ้ามึงพูดอย่างนี้ กูจะถือว่ามึงเป็นกบฏอีกหนึ่งคนแล้วกูจะฆ่ามึงเอง
เก่งจริงมึงเข้ามา
นี่เหตุไฉนเหตุใดแล้วนะ มึงจึงขวางหน้ากูนี้ เดี๋ยวจะลมพับ มึงต้องดับเป็นผีโปรดฟังว่าจีเอาไว้ มึงคิดถลำ มาทำทะลึ่งเดี๋ยวมึงและจะถึงความตาย มึงเลือกเองนะ
ไม่นึกเลย ไม่เคยคิดมึงเปรียบเหมือนงูพิษกันเอาไว
พ่อ้มึงนั่นแหละ
พอเพอเมื่อไร มึงแหวงกัด เปรียบมึงเป็นสัตว์ ดุร้าย จะสู้ให้แหลก กูจะไม่หนี จนกว่าชีวีวางวาย เก่งจริงมึงเข้ามาพ่อกูไม่ใช่กบฏ
พ่อมึงไม่ใช่กบฏแต่พ่อมึงทำไปแล้วมึงขวามึงต้องตาย
พ่อหนีไป
จะหนีกูไปไหน ทหารจับมัน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ฉันเหมือนเป็นคน วิกลจริต เพราะเกิดจากฤทธิ์ความรัก คิดซ้ำ คิดซาก มันช่าง ลำบาก จะบ่น เคยลองหักห้าม ใจหัก ว่าอย่าไปรัก เขาเลย ถามใจสักครั้ง ยังไม่เคย มันช่างละเลย จะบ่น ได้แต่มานั่ง อนาถ เหมือนไฟ สวัสด มารน คนมีความรัก หัวใจก็มักจะมีทุกข์แบบนี้ จะพูดไปแล้ว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทุกวันนี้สิ่งที่แช่มช้อยคิด มันดีหรือไม่ดีมันสมควรหรือไม่สมควร แต่เขาว่าความรักมันห้ามใจคนไม่ได้เหมือนฉันแช่มช้อย ถึงแม้ว่าจะเป็นแม่ครู เพราะว่าพ่อนั้น เป็นอาจารย์ ที่สำนักดาบ พ่อคือพระครูธรรมโชติพอพ่อเสีย ฉันแช่มช้อยก็รับหน้าที่ดูแลศิษย์ในสำนักดาบแทนพ่อแต่ตอนนี้ฉันมีความรัก แอบชอบราชัน ฉันก็ไม่รู้ว่าราชันน่ะเขามีใจให้กับฉันหรือเปล่าแต่ฉันน่ะแอบชอบเขามานาน ก็ว่าไป สักวันหนึ่ง น้ำหยดลงหินหินก็ยังกร่อน ถ้าราชันรักฉันบ้างชอบฉันบ้างฉันคงจะมีความสุขไปตลอดชีวิต วันนี้ กะว่าจะไปซ้อมเพลงดาบให้ราชันแล้วก็จะไป กระหนุงกระหนิงกับเขาสักนิดนึงเผื่อว่าเขาจะมีใจให้กับฉันบ้าง ความรักปักใจเอิงเอยเต็มอุรัง ความรักปักใจเอิงเอยที่เต็มอุรา รักเขาหนักหนา พี่ราชัน รีบไปดีกว่าป่านนี้คงจะรอแล้ว
แม่นั่งวันนี้บรรยากาศดีจังเลยวะเฮ้ย
ณสถาน ลานสำนัก เรานี้ มาพัก อาศัย พอท่านมาฝาก เอาไว้ แล้วก็ จากไกลสุดกู้ มีพ่อครู ดูแล รักศิษย์ แท้ๆครูท่าน ให้ภาคเพียร เขียนอ่าน ให้ศิษย์นั้นมัน เรียนรู้ คำสอนของครูล้วนมีค่าศิษย์นี้บูชา เชิดชู
ศิษย์ที่ดีไว้ต้องรู้คุณคนต้องรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูเขามอบให้ มันก็เป็นความรู้กับตัวของเรา
ทุกวันนี้
จริงไหม
ฉันเองราชัน พี่ล่ะชื่ออะไร
กุนเชียง
ชื่อน่ากินจังเลยเนาะ
โอ้แท่งขนาดนี้หลายตังค์กันเนี่ยคุณเนี่ย
พี่กุนเชียง ฉันนะมีพ่อ พ่อของฉันนะเป็นผู้สำเร็จราชการอยู่ภายในเมือง ชื่อว่าหลวงชาติ
โอ้แกก็ดีอะที่มีบุญนะเนี่ย
พ่อหลวงชาติเคยบอกฉันเอาไว้ ว่าฉันนะมีแม่ชื่อว่าชวนชม และที่สำคัญ มีพี่น้องฝาแฝดด้วยนะ
มีฝาแฝดด้วย
ใช่แล้ว
เฮ้ย
แต่ต้องมาพลัดพรากจากกันไป
เหรอ
ใช่พี่
โอ้ยคนแฝดด้วยเมื่อเช้าขับรถเข้ามาสตูยังเจอหมาแฝดเลยนะ จริง
เจอหมาแฝด
เพิ่งเจอเนี่ยโห เป็นแฝดแล้วตัวติดกันนะ
แฝดยังไงพี่
ขับเข้ามานี่กำลังจะขึ้นประตูสตูดิโอเนี่ย
เออ
เห็นหมาแฝดเห็นหมาแฝด
หมาแฝดยังไง
เราก็เห็นว่าเกิดมาชีวิตไม่เคยเจอหมาแฝดเลยเว้ยกะวันนี้หวยออกเดี๋ยวนี้หวยออกจะไปดูเลขกันหน่อย
อ่า
หมามันหมาแฝดมันมาตูดชนกันน่ะ หมาแฝด
โอ้โห พี่นี่ไร้สาระตลอดเลย
เอาไหมอ่ะ
ใช่หมาแฝดที่ไหนเล่า
เอาไหมอ่ะ
หมาเขา in love กัน
อ๋อหมาก็ featuring กันฉันจะไม่รู้เลยฉันนึกว่าหมาแฝดนะดิ
เออ นี่
แล้วแกมีพี่น้องมีแฝดด้วย
ใช่พ่อฉันน่ะ ส่งให้ฉันมาร่ำเรียน อยู่กับพ่อครูธรรมโชตินี่ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วไม่ได้เจอพ่อเลย
จะพูดถึงว่าแกก็ยังดีนะ ยังรู้ที่มาพ่อแม่ของแกว่าฉันไม่เคยรู้เลยว่าพ่อแม่ฉันเป็นใครวะไม่มีใครเคยเล่าให้ฟังแม้ทั้งครูยังไม่เคยเล่าให้ฟังเลย
จริงเหรอพี่ แต่ฉันเนี่ยนะ ไปรู้ประวัติเด็กวัดคนหนึ่งมา
ใครวะ
พ่อครูธรรมโชติเล่าให้ฟังโอ้โหชีวิตมันน่าเศร้ามากเลย
เฮ้ยบอกเล่าบอกให้กูฟังเนี่ยใครในวัดใครวะ
น่าสงสาร ฉันบอกพี่ไม่ได้หรอกถ้าหากฉันบอกพี่ไปนะพี่ต้องไปล้อมันแน่เลย
โอ้ยไม่ล้อหรอกจะไปล้อได้ไงคนอยู่ด้วยกัน
ปากเปาะด้วยพี่นะ
แล้วมันยังไงไม่รู้ก็ได้ใครมันเป็นยังไงแล้วเรื่องมันเป็นยังไง
พี่ต้องสัญญากับฉันก่อนแล้วพี่จะไม่ไปล้อมันนะ
น่าจะไม่เล่าให้ฟังไม่ล้อมันแน่
ก็พ่อครูธรรมโชตินะสิเขามาเล่าให้ฉันฟัง เมื่อครั้งอดีตนะ เขาอะเดินตลาด แล้วเขาอะไปเจอ แม่หมาสีเขียวตัวหนึ่ง
แม่หมาสีเขียว
เดินโซซัดโซเซโซซัดโซเซ มาที่หน้าของพ่อครู
แล้วไงอ่ะ
ใบหน้าของมันนะโศกเศร้า
โอ้
น้ำตานี่ไหลพรากพรากพรากเลย
โหนางสารว่ะ
พอมันเจอพ่อครู มันก็วิ่งไปคาบเด็กผู้ชายคนหนึ่งมา
โอ้ย
แล้วมันก็เอาเด็กคนนั้นนะทิ้งไว้ที่หน้าพ่อครู
เฮ้ย
แล้วมันก็มองที่หน้าพ่อครู เหมือนประมาณว่าอยากจะฝากให้พ่อครูน่ะ เลี้ยงดูเด็กคนนี้
โอ้โห
พอมันทิ้งเด็กไว้ปุ๊บมันก็วิ่งหนีหายเข้าไปในตลาดเลย ด้วยความเมตตาของพ่อครู พ่อครูก็เลย รับเด็กคนนั้นน่ะมาเลี้ยงเอาไว้ในสำนัก
อยู่ในสำนักแล้วทุกวันนี้ยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ในที่นี้เลยทุกวันนี้ยังอยู่ด้วย
ยังอยู่ มึงบอกไม่ได้ไงว่าใครวะ
บอกไม่ได้เลยแต่รู้ว่าแม่หมามันขนสีเขียว
โอ้แสดงว่าไอเด็กคนนั้นน่ะแม่มันฆ่ามา
คาบมา
จะ2-3 วันนี่กูฝันแปลกๆเว้ย
ฝันยังไง
ฝันว่าแม่กูอยากคาบพระไตร
เฮ้ย
ไอ้ห่าทำไมแม่กูไม่ถือว่าแม่กูต้องคาบด้วยวะ
เห็นไหมแล้วครับสงสัยไอ้นี่ลางสังหรณ์แรงแม่มันมาเข้าฝันแล้ว แต่พี่ไม่ต้องไปรู้หรอกนะว่าเด็กคนนี้มันเป็นใคร
เหรอ
ฉันเล่าพี่ฟังเฉยๆ
เหรอนี่เขาบอกว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนนะเขาบอกเมื่อมั่งมีหมูมิตรมุ่งหมายมองเมื่อมัวมองมิตรมองเหมือนหมูหมาเมื่อมอดม้วยหมดมิตรมุ่งมองหมาเมื่อมอดม้วยหมูหมาเมียแม่งไม่มอง เมียมันเมินหม้อหม้อเมียแม่งเหม็น
โอ้โห ขนาดนั้นเชียว
เขาบอกชีวิตคนเราพยายามมันตกมันก็เป็นอย่างนี้ไง
ครับ
อย่างที่เขาบอกว่าหนาวนี้นวลน้องนอนเนิ่นนานหนุ่มๆนึกหนุ่งหนิงนอนนิ่งๆนะนวลน้องหนาวนี้น้ำเนตรนองนวลน้องนึกหน่ายแหนงเนื้อนูนน้องหน้าหนุนนักหนักหนานู่นนะหนองนอกนี่นะหนองใน
เฮ้ย
เคยเปล่า
เนิกนูดเนอะ
เลิกพูดอะ
เดี๋ยวจะติดกันนะ
นี่พูดถึงว่าชีวิตฉันนี่นัก มันก็ลำบากเคยคิดสั้นนะเคยคิดสั้น
คิดสั้นทำไมเรา
มันท้อแท้ชีวิตนะเล่นลิเกไม่รวยทันทีนั่นน่ะ
แล้วทำไมคิดสั้นทำไม
ก็เลยวันนั้นน้อยใจเมื่อประมาณตี 2 กว่าก็เลยเดินไปที่สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา กำลังจะโดดสะพานอยู่แล้ว นี่มียายแก่ๆอยู่คนอายุ80ก็มาจับเอาไว้เฮ้ยไอ้หนูจะทำอะไร
จริงเหรอ
บอกยายผมท้อแท้กับชีวิตไม่รวยทันทีอยากจะโดดสะพานฆ่าตัวตาย ยายบอกไอ้หนูถ้าเองไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวยายให้พรเอง3 ข้อ
ให้พรได้3 ข้อเลย
เองจะขออะไรขอไปเลยพรนี้3 ข้อ
แล้วเองทำไง
ก็บอกจริงป่ะยายยายบอกจริงแต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง เองต้องมีอะไรกับยายครั้งหนึ่งก่อน
เฮ้ย
แล้วยายจะให้พรเอง3 ข้อ
ยายอายุ80
ไอคนเรานี่ก็ไม่แหมครั้งหนึ่งว่าชีวิตน่ะอยากจะรวยอย่างไรขอพรให้3 ข้อจะขอให้ถนัดถนีเลยก็เลยลากยายมาตีนสะพานเลย featuring กับยายซะ
โอ้โห
โซโล่ยายเลย พอเรียบร้อยปุ๊บถามยายไหนพรผม3
แกนี่เหรอ
ข้อล่ะยายเขาถามกูว่าไงไหม เฮ้ยมึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย บอกยายฉัน40แล้ว อายุมึงก็ตั้ง40แล้วเนอะยังเชื่อเรื่องงมงายพวกนี้อยู่อีก ดูสินั่น
โดนยายหลอกเขาแล้ว เสียบริสุทธิ์ไปแล้ว
ยายหลอกให้กูโตพึมๆยายแล้วโอ้โหแล้วยายเหนียวอย่างกับแตงเมจ้ะ บ้าบอทะลึ่งขอ
อะไรเหนียว
นี่พูดถึงว่านะ
พูดเคลียร์นะ
ราชัน
ครับ
แกอยู่ที่เนี่ยนะ ถามจริงๆไม่เคยเหลียวตามองผู้หญิงไหนเลยไงเนี่ย
เฮ้ยไอเรื่องผู้หญิงน่ะฉันเองไม่สนใจหรอกตอนนี้ฉันอยากจะมีวิชาที่เก่งกล้าแล้วก็อยากจะเจอครอบครัวของฉันอยากเจอพ่อเจอแม่เจอน้อง
ก็ชีวิตคนเราก็ต้องมองไว้นะคนใกล้ตัวละแวกในสำนักดาบเนี่ยดูแล้วเขาก็สนใจแกนะมันไม่แกไม่สนใจเขาบ้างไงวะ
พูดเหมือนรู้
รู้นี่โตแล้วว่ามาทุกครั้งก็เห็นทุกครั้ง
ราชัน
ทำไมวะ
ตอนนี้ความรักไม่สนใจเลย
นี่ถ้าเป็นฉันนะลูกวิ่งเต็มสำนักดาบไปแล้ว
คุยอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
อ๋อแม่ครู
คุยอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
อ๋อ
อยากคุยด้วยคนน่ะ
ครับแม่ครู ราชันไหว้ครับ
อุ้ยไม่ต้องหวัดดีหรอกแหมคนกันเองรุ่นราวคราวเดียวกันไม่ได้ห่างกันมากมายอะไรเลย
โทรมาไหมอ่ะมาทุกวี่ทุกวันใช่
อ้าวก็อยู่ในสำนักดาบจะให้ฉันไปไหนฉันก็ต้องมาที่นี่
มาทุกครั้งก็ทำตาเล็กตาน้อยแหมแม่ครูนี่เฮ้ยหรือว่าแม่ครูเขาแอบชอบกูวะ
วันนี้ ทำไม
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่